พี่น้องจ้า ย่างมาฮอดกะขาวจะเลยบาด ป๊าด ขาวจูนพูนอยู่นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ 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 เห็ด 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 นี่พี่น้อง พี้ พี้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี้ แตกพยุพยะอยู่พี้ก็มี พี้ โอ้ย พี่น้อง แบบหลายจ้า เห็ดเผาะหนัง อ้าว ยาวค่ะ ยาวพี่น้อง ยาว หากินง่ายๆ มื้อนี้อยู่คันแทนาเฮา หน่วยบักใหญ่ มีแต่งามๆ พี่น้อง พุ้นนะ โอ้ย ฝนตกเสาะ ฝนเสาะมันละพ่นปุรุดปิริดขึ้นพุ้น โอ้ย ตัวนี้ ว้าว อ่อนซ้อนแฮงจ้ะพี่น้อง เคลียร์เบิ่งค่ะบัดนี้ ป๊าด พี่น้อง พี้ พี้อีก โอ้ย สมะไข่ใหญ่แท้ พูน พูน บุย บุย เรียงเป็นแถว โอ้ย แม่นเห็ดหรือไข่เป็ดล่ะพี่น้อง สมะงามแท้ พู้นนะ เรียงแถวกันเลย โอ้ย แต่อันซ้อนจ้ะ เห็ดเผาะหนังค่ะพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้องจ้า เห็นอีกแล้ว พี้ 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 โอ้ย ดอกน้อยบักหลาย ฝนเสาะพุ้นนะ เอ้ย เป็นขาวๆ อยู่ นี่ดอกน้อยจะกบไว้ มื้อหน้าจั่งมาเอา นี่ฝนเสาะก่อน นี่ดอกบ่ทันใหญ่ โอ้ย พี้อีกดอกหนึ่ง โอ้ย บ่ทันกล้าเคลียร์ ถ้าเอาดอกโพมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ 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 โอ้ย อ่อนๆ เลย เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ หาแต่ดอกโพจ้ะ นั่น โอ้ย ดอกน้อยก็มี พี้อีก โอ้ย ดอกบ่ทันใหญ่ เอาไว้สักก่อนจ้ะ มา ยับมาฮ่มใหม่พี่น้องจ๋า ฮ่มเมื่อกี้บ่เห็นจ้ะ เบิดแล้ว เพราะว่ายังบ่กล้าเคลียร์เนาะจ้ะ ย้านถืกอันดอกน้อยเพิ่น ก็เลยสิเอาแต่ตัวโพนะคะ ฮ่มนี่ก็เห็ดเผาะหนังคือกันจ้ะพี่น้อง นี่เด้ ขาวๆ ขาวๆ โอ้ย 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 แตกพยุอยู่นี่ ฝนเซาะพี่น้อง นี่ นี่จ้า นี่เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ นี่ ขาวๆ โผล่อยู่นี่ นั่น โอ้ย ว่าแม่นหน่วยไข่คือเก่าพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง โอ้ย ขาวจนพูนอยู่ นั่น โอ้ย เห็ด โอ้ย พี้อีกดอกจ้ะ พี้อีกดอกบักใหญ่เลย โอ้ย งามงาม นั่นพี่น้อง โอ้โหย เห็ดสามดอก ไข่ท้อได้ๆ นี่จ้ะ แต่มันงาม พุ้นอีกดอกหนึ่งพี่น้องจ้า พุ้นสอง สองจ้ะ งามงามจ้ะพี่น้อง ขาวจูนพูนเลย โอ้ย ใส่ละกล่อง นั่น บ่ต้องเคลียร์พี่น้องจ้า เอาแต่ดอกโพ ดินแตกพุยุ แม่หลอดเอาพระพี่ปาดลองเบิ่ง ขาวจั๊วะเลยจ้ะ เคลียร์เล็กๆน้อยๆจ้ะพี่น้อง บ่เคลียร์หลาย ย้านถืกดอกน้อย ดินแตกๆ สิแม่นบ่นอพี่น้อง อุ้ย แม่นอยู่จ้ะ โอ้โห เห็ดเผาะน้อย ดินแตกพุยุอยู่ เอ้า น่าจะบ่มีแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เอานี่ผลงานเห็ดเผาะนะจ้ะเนาะ บ่ทันพอแกง ไปเก็บเห็ดบดต่อกันเลยจ้า แกงใส่กันค่ะ เก็บเห็ดบดไปตื่มกันพี่น้อง นี่ หากินบ่ยากเลยจ้ะพี่น้องจ้า ธรรมชาติรอบตัว กินได้หมดพี่น้อง โอ้ย กล้องไปใส่ละ ปูน ขาวๆ อวบๆ จ้า นี่ ธรรมชาติบ้านนา <laughs> บ่อดตายพี่น้องจ้า อยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านนา นี่จ้า เราสามารถสร้างได้นะคะ อู้ ปวก นั่นพี่น้องจ้า อ้าว ได้อ้อได้แกงแล้วจ้า บัดมาเบิ่งผลงานกันจ้ามื้อนี้ นั่น ได้อ้อเที่ยงอยู่จ้าพี่น้อง เห็ดเผาะแหน่ เห็ดบดแหน่ แล้วค่ะ พอดีสองเฒ่าลูกสาวไปโรงเรียนจ้ะ อ้าว หมานๆ ค่ะ ก่อนไปเฮ็ดงาน